พี่เล่น War Tycoon หน่อยพี่พี่เลยพี่จะเล่น War Tycoon พี่ War Tycoon มีรถถังมาใหม่พี่พี่ไม่กลับไปเล่น War Tycoon เหรอพี่ มาท่านผู้ชมวันนี้อยู่ใน War Tycoon นะท่านผู้ชมวันนี้ผมจะพามาเล่นรถถัง ซี สิบสี่ อมตะนะ ที สิบสี่ ของเรา มันเป็นรถถังที่ไม่รู้ว่าดีหรือเปล่าผมยังไม่ได้ลองเล่นเลยเว้ยซึ่งภารกิจนะท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมไปขโมยน้ำมันเว้ยมันง่ายๆเองนะหลายๆคนที่เล่นแบบนี้น่าน่าจะรู้แล้วหรือเปล่ามันจะขึ้นส้มๆว่า oil barrel เว้ยแล้วก็ไปเก็บน้ำมันมาแต่ตอนนี้น้ำน้ำมันไม่มีวะคนเอาไปหมดแล้วหรือเปล่านี่ไปเอาน้ำมันมาแล้วก็เอามาใส่ตรงเนี้ยเอ่อหนึ่งถังแต่ภารกิจรถถังนี่มันต้องการสิบสองถังนะโอ้โหก็จะได้น้ำมันครบโอเคสำหรับผู้ที่ชื่นชอบสงครามก็ขอคนละหนึ่งไลค์ได้ไหมมาเดี๋ยวผมจะพามาเล่นกันเลยนะไหนวะมันไม่ได้อยู่นี่นี่วะอยู่นู่น นี่มาเล่นกันเลยที่สิบสี่ เป็นรถถังประเทศอะไรวะก็สามารถคอมเมนต์บอกผมทีนะ ใครรู้เรื่องรถถังนะก็วันนี้ผมจะพาไปออกรบกันเลยนะผู้ชมโอ้โหอาวุธยุทโธปกรณ์อาวุธจะมีอยู่สองประเภทนะท่านผู้ชมมันสามารถซูมได้ด้วยเว้ย กด คิว ได้ด้วยเพื่อหายตัว อาวุธหนักหมายเลขหนึ่งนะท่านผู้ชมแล้วก็ปืนปืนกลนะนี่เป็นปืนกลระเบิดนะ นี่ผมจะเรียกง่ายๆแล้วกันโอโอ โอหมายเลขหนึ่งจะเป็นอาวุธหนักตูมบอกเลย แต่รถถังมันหน้าตาใช้ได้อยู่นะเนี่ย เขียวเข้มๆดุดันดีจะได้สักกี่คิวหรือเปล่าวะไม่รู้เหมือนกันนะผมไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่เรื่องการเล็งเป้าบอกเลยยังไม่เจอสักคนเลยเฮ้ยผมเจอแล้ว เอ้ยแกไปไหนเนี่ย ยิงอาวุธหนักยิงไปโอ้ยโดนโดนโดนดูดิโอ้โห ทีเดียวเท่านั้นนะผู้ชมแม่นเฉยเว้ยดูดิ <laughs> ลงไปกองกับพื้นเลยโอ้มันแรงจริงๆนะเนี่ยโอ้ my god ผมอยากรู้ว่าความแรงมันพังสะพานได้ไหมวะผมลองยิงปืนใหญ่ใส่สะพานเลย อู้ damage โคตรแรงยิงทีเดียวสะพานขาด <laughs> โอ้ my god มันแรงจริงๆหรือมันเป็นแบบนี้ทุกคันหรือเปล่าเนี่ยผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะโอ้ฉันตกใจเลยเวรกรรมมันแรงขนาดนี้เลยโอ้ my god ไหนลองยิง safe zone ดิ วู้ยิงทีเดียวแต่รถเยอะเลยนะโอ้แรงแรงแรง ยังไงน้ำมันเกิดแล้วท่านผู้ชมนี่ก็สามารถไปเก็บได้เห็นไหม oil barrel เออแล้วก็จะได้รถถังคันนี้มานะแต่เหมือนเห็นใครชักธงหรือเปล่าวะลองยิงเข้าไปดิ นั่นนะเห็นไหมมีคนยึดจุดกลางนะผู้ชม ยิงไม่โดนวะ นี่โดนมีคนจริงๆด้วย อันแน่ <laughs> แกมายึดจุดกลางกันเหรอ ท่านผู้ชมมันผมจะมองเห็นคนหรือเปล่า ใช่ปะ ใช่คนปะเขาทำอะไรกันนะ ยิงยิงยิงนี่เรียบร้อย นี่ยิงรถระเบิดด้วย <laughs> นี่แล้วด้านนั้นก็มีคนด้วยวะ ลิงยิงระยะไกลนะผู้ชมโดนปะวะ เอ้ยไม่โดน โอ้ยิง เอ้ยมีคอปเตอร์ด้วยเหรอยิงคอปเตอร์ยิงคอปเตอร์ โอ้โหใจเย็นใจเย็นผมโดนแน่นะผู้ชมจังหวะนี้ เอ้ยใจเย็นคอปเตอร์คอปเตอร์ อ๋อผมติด เอ้ยมันไล่ผมแล้วท่านผู้ชมโอ้ เอ้ยคอปเตอร์เอาเรื่องว่ะ โอ้โหกำลังจะซูมโดนต้นไม้เมื่อกี้อันแน่เอาเรื่องเหรอคอปเตอร์อะฮะ อย่าให้ผมยิงโดนละกัน มันยิงโดนยากกว่าท่านผู้ชมดูดิมองยากมากเลยโอ้ ไล่ยิงผมไม่หยุดเลยวะผมจะมาจัดการพ่อหนุ่มคนนี้ก่อนเห็นไหนว่าเมื่อกี้เห็นคนแวบๆเห็นคนแวบๆยิงทะลุกำแพงโอ้ มาเป็นชุดเลยคอปเตอร์ ใจเย็นดิลูกพี่ให้ผม อยู่นิ่งๆให้ผมได้ยิงหน่อย โอ้โห ก็บินไปบินมาท่านผู้ชมเรื่องความเร็วความพลิ้วนี่ผมว่าไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่นะสำหรับรถถังคันนี้ โอ้ใจเย็นลูกพี่ ยิง <laughs> ยิงทะลุได้เฉยผมยังโดนคอปเตอร์คันนี้ลุกลานไม่หยุดวะท่านผู้ชม โอ้โห ผมยังยิงมันได้จริงๆวะ ยิงเขาไม่โดนเลย แต่เขายิงนี่ยิงเราไม่หยุดเลยนะ <laughs> ผมยิงเขาไม่โดนเลยบินไปบินมาอยู่บินไปบินมา อีถ้ามีปืนล็อกเป้านี่น่าจะดีน่าดูนะเว้ย โอ้ผมจะแตกแล้ว ผมจะไม่รอดแล้ว โอ้ยิงไม่หยุดเลยเดี๋ยวผมจะลองขี่เลย ขยันก็ไล่มาขยันก็ไล่มาดี ว้ายฉันซ่อมได้แฮ่ๆแกไม่ได้ทำอะไรฉันหรอกนี่เรามาหิวเลือดตรงนี้ได้นะท่านผู้ชมนี่เห็นไหมหลอดเต็มร้อย <laughs> ไปไหนแล้ววะคอปเตอร์ลำนั้นวะไม่เห็นแหละ พังฐานทัพชาวบ้าน <laughs> เฮ้ยเข้าปืนแล้วนะยิงผมว่ะ ปืนนี้มันแรงนะ เอาเอาดีเอาดีสู้กัน สู้กันกับปืนต่อต้านอากาศยาน ยิง เฮ้ยพัง <laughs> พูดแต่รถถังเราโดนปืนไอ้นี่ทำไมมันถึกอย่างวะเดี๋ยวดีฉันยิงประตูแกพังแล้ว แกไม่รอด <laughs> นี่เรียบร้อยอุ้ยโหดจัดโหดจัดแต่มันช้านะแต่มันถึกเว้ยท่านผู้ชมผมว่านะอ้าวออกออกจากแมปไปเลยเหรอ เรามาแล้วมันเห็นอะไรแวบๆ อุ้ยยิงพลาดได้ไงวะมันรถไปไหนเมื่อกี้ เอาวิ่งหายไปไหนแล้วให้จะบอกนะวิ่งลงน้ำเหรอรถหายแต่เหมือนเห็นคนแวบๆในนี่อันแน่สวัสดีเบคอน ยิงทะลุกำแพงวินกรรม นี่จะเห็นแกแกหลบแกหลบไม่ได้หรอก <laughs> เอานี่ไงรถคันนี้ ไปไหนอะเพื่อน โอ้โหมันหันช้า <laughs> ยิงโดนยิงโดน อันดับแรกฉันยิงรถแกก่อนเลย <laughs> ขารถเลย อุ้ยแรงท่านผู้ชมแต่มันเฉยๆช้าๆยังไงไม่รู้เว้ยเออนั่นแหละคือข้อเสียมันความช้านะคล้ายๆรถถังเมาเลยเว้ยคันนี้น่าจะดีกว่าอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมใช้ว่ารู้สึกว่ามันเข้ามือเว้ยขึ้นเนินได้ไหมเอ้ยไปดีโคตรแรงเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ผมนึกว่ามันเป็นทางเวรกรรมป้าเอ้ยมันเป็นอันเนี้ยเป็นน้ำเป็นคลอง เอ้ยเหมือนถังน้ำมันขยับแวบๆวะ มีคนเอาน้ำมันว่ะท่านผู้ชม อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยว ถือน้ำมันดำน้ำเลยเหรอเอาดิ ยิงในน้ำ ยิงในน้ำ <laughs> โดนประมาณอันนี้ผมสีดสุ่มยิง โอ้ผมไม่โดน เขากำลังว่ายน้ำมาทางนี้ผมขอแบบมาถึงแล้วตุ้มเดียวเลยนะท่านผู้ชม <laughs> เอาดิเมื่อไหร่แกจะขึ้นจากน้ำขึ้นมาดิที่เขาไม่ขึ้นวะ นี่ผมยิง safe zone เขาแตกแล้วเขาขึ้นเขาจะไปไหนมันก็ขึ้นไปทางเนี้ยแกดูแน่ อันไหนๆก็อันนี้ละเฝ้านานละนี่ยิง <laughs> แกจะวิ่งไปไหนผมเข้ามาฐานแล้วเนี่ย ความพยายาม เขาเอาถังน้ำมันลงน้ำไปอีกเหรอ <laughs> ฉันจะตามมาฆ่าแกได้ อ้าวเรียบร้อยเขามอบแล้ว <laughs> เรียบร้อย เฮ้ยแต่เหมือนจะเห็นเรือ ไปไหนไปไหนเนี่ย เอ้ยผมโดนผมโดนใครไม่รู้ ไปยังไงเข้ามาละ นี่ยิงอีก <laughs> สองคิว เฮ้ยแต่เรือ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 ไปไหนเรือเรือโอ้โหเขาสร้าง safe zone เวรกรรมผมจะยิงเรือลำนั้นไม่ได้เลย โอ้โหโคตรไกลนะผู้ชมยิงไม่ถึง อี เอาดิเรือไปไหนไปไหน ผมไปเห็นเรือลำนี้อีกแล้ววิ่งกลับไปกลับมา โอ้โหยิงไม่ถึงเว้ยหรือมันถึงวะอันแน่แวบแวบ สวัสดี cameraman อ้าวเรียบร้อย cameraman ฮ่าฮ่าเฮ้ยไรยิงมันดีว่ะท่านผู้ชมไม่ถึกเว้ย เฮ้ยแวบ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  แวบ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  ไปไหนอะเข้าบ้าน ออกมาดีดี อี ออกมานี่ดี <laughs> เรียบร้อย ผมชอบอาวุธหนักรถถังอย่างหนึ่งเว้ยเลยเป็นพวกอาวุธพวกระเบิดเนี่ยพวกเนี้ย มันยิงทะลุกำแพงเลยนะเว้ย โคตรโหด เฮ้ยเหมือนเห็นรถอยู่บนสะพาน โคตรจะยิงสะพานให้ขาดเมื่อกี้ยิงไม่โดนโอ้ยชน เนี่ยมันผมเห็นรถคันนี้อีกรอบละ รถทีวีแมนเนี่ย ยิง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  นี่โดน จอดนิ่งเลย ผมเจอเขาสองรอบแล้วนะที่เดิมด้วยประเด็น มาจอดทำอะไรวะน้ำมันก็ไม่มี หรือมาจอดชมวิวริมทะเล ไม่ใช่ ที วี Man Cameraman เออ โอ้ยผมขี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ้าวท่านผู้ชมโอ้ไม่ ผมมาติด <laughs> โอ้ โอ้ย ตายแล้วรถถังผมทำไมมาติดแงกอยู่อย่างนี้ ยิงยิงสอยคอปเตอร์ <laughs> ไอ้โดนเฉยผมยิงมั่วนะเมื่อกี้มาท่านผู้ชมก็จะประมาณนี้นะสำหรับรถถัง T สิบสี่ ของเราก็ถือว่าสุดยอดดีก็ถ้าใครทำภารกิจได้ผมว่านี่คุ้มเลยนะกับการทำภารกิจภารกิจก็ทำไม่ยากนะรถถังก็โหดดีแต่มันช้าเว้ยไม่เร็วเท่าไหร่หันก็ช้าอะไรก็ช้ารู้สึกว่ามันเฉยๆยังไงไม่รู้ความเร็วก็ไม่เร็วนะแต่ว่ายิงโคตรมันเลยผมได้กี่คิววะสิบสามคิวเลยนะผมไม่ได้ย้ายเซิร์ฟ <laughs> เล่นอยู่เซิร์ฟเดียวโอเคนะท่านผู้ชมวันนี้ก็ขอจบคลิปนี้นะใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมโอเคไปแล้วครับผมบ๊ายบายโหดจัดรถถังเรายิงหมดไม่สนบ้านใคร